ทั้งทับทิมทั้งสตรอเบอรี่เลย
หมดแล้วอะไรขนม
นี่ นี่ร้อยยี่ลูกโลเลย
โอ้แกไอ้แกมันจะกินยังโหต้องร้อยยี่
มันก็กล้องเล็กไงสี่สิบเอง แล้วมันก็มีก็ไอ้ไอ้เท่านี้แต่ลูกมันเล็กหน่อยร้อยหนึ่ง ก็มียี่สิบบาท
กินครับกินครับ กินก็
เออไม่ซื้ออะไรหมูเนี่ยตรงเนี้ยโลเก้าสิบแพง
ถึงไม่เก็บตังค์ก็ซื้อของดิ จะซื้อกับข้าว
เมื่อวานลงโรงเรียนต้องฟังลงมี เงินสามร้อยครู แก้วเท่าไหร่คะ
สามห้าครับ
ไม่ได้ทำกระเป๋าเลย
สตรอเบอรี่ปั้นนะสตรอเบอรี่ปั้นเนาะ
ไปส่งหวาน ว่ามาเร็วมาถึงเลย
เออก็เห็นแม่บอกว่าแม่
เออไปด้วย
ป้าเขาไปเข้าไปข้างในไง จะดีจะรู้
ป้าก็โทรไปกูว่าจะเลยกูตรวจไปตรวจกันมาว่าให้ออกมา
ครับ ครับ
ไปแล้ว
อ่ะถือ ถือไว้ดิ
วาย <laughs>
เท่าไหร่คะ
สามห้าครับ
ลูกละสิบบาทค่ะ พี่เพน ได้ เอาอะไรคะ
ครับ
ป้าเจอป้าอย่าง
ขอบคุณครับ <laughs> จะกินก่อนละ คุณมะพร้าวมะพร้าวนมสดได้ครับสองกอดสุดท้ายแล้ว
เก่ง
<laughs>
เหมือนผู้หญิงเลย
ร้านที่อยู่มีหน้าร้านครับ
เออน่ะเป็นผู้ชายทำ
อยู่ประวาย มันก็ต้องทำอะแม่ ไม่มีงานทำมันก็ต้องทำแล้วเนาะเป็นพ่อค้า
ขายดีไหมลูก
พอได้ขายครับผม ได้ขายอยู่
เก่งทำเป็น
โอ้ยอันนี้แฟน
ก็แก้วใครทำอ่ะ
อันนี้แฟนทำนะ อันนี้ไม่ยายเพิ่นทำนะ ผมมีหน้าที่มาขายนะ
แม่ยายทำเหรอ
อ่าอันนี้ยายเพิ่นทำ อันนี้แฟนทำ อ่า
ปั่นปั่นนี่ไปเรียน
ปันนี้ผมเลี้ยงกับแฟนนั่นแหละครับ
ฮะ เป็นเอง
แฟน แฟนเพิ่นคิดเองทำเองครับ
เครื่องปั่นนี่มาสำรองสองตัวเลยนี่
อ๋อ ใช่ครับ ผมเอาไว้ปั่นสองอย่าง สตรอเบอรี่ กับมะพร้าว
ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวเท่าไหร่
คนละโหล ตอนอยู่แมคโครตอนนี้ไม่แน่ใจนะ มันก็จะอยู่สองพันนะครับสอง
สองพันเหรอ อย่างนี้มันดีคนดี
ครับ ปั่นได้ทุกอย่าง
ไปซื้อนั่นนั่นนะมันไม่ทนเดี๋ยวก็พัง
วันมาถึงยกกระเป้งไปเลยอะ
ผมไปซื้อแต่แมคโคร ผมไม่เคยซื้อข้างนอก
ขายแล้วคนเดินเยอะ
ครับ
เช้ามันหนาว
ครับพี่ บรรยากาศตลาดเช้าครับพี่น้องผมมีทุกอย่างนะจ๊ะ เสียงดุงเสียงดังพอได้ขายอยู่ครับ แต่ช่วงนี้มะพร้าวแพง
ขายพวกนมปั่นด้วยเหรอ
ใช่ครับมะพร้าวมันแพงมันก็เลย
นมไม่นะเขานมตาหมี่เห็นเขามาปั่นขายแก้วสาม
ของผมเป็นนมสด
ฮะ
เป็นนมสด
สดเออ
ไม่ใส่นมตาหมีใส่เป็นนมสด
ใช้นมสดเหรอ
ทำนมสดครับ
บางคนเขาใช้นะนมสดกับตาหมี่อะไร
ครับ สูตรนมสด
หน้าร้อนอะขาย
ครับ ร้อนก็มาหนาวก็มาคือเก่า คุณมะพร้าวมะพร้าวนมสดได้นะครับ สนุกครับพี่น้องตื่นแต่เช้ามาเดินตลาดนัดนัดเช้า ขอบคุณครับ